สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองมาแล้วค่ะ วันนี้กระดูกหมูบาร์บีคิวค่ะ ต้มหมูก่อนเลยนะคะ ต้มหมูค่ะ มาถึงเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเจ๊มี เม็ดผักชี พริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ แม็กกี้ค่ะ เม็ดผักชีหนึ่งช้อนนะคะ พริกไทยหนึ่งช้อน นำทั้งหมดมารวมกันนะคะ เม็ดผักชีพริกไทย เจ๊กุ้งชอบตำเองค่ะ เม็ดมันจะหยาบๆหน่อย ได้อีกอารมณ์หนึ่งค่ะ นำเครื่องปรุงทั้งหมดมารวมกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คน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 นะคะ วันนี้อยากทานกระดูกหมูบาร์บีคิวมากเลยค่ะ กระดูกหมูอย่าตัดชิ้นเล็กเกินนะคะ เวลาย่างมันจะหล่นลงไปค่ะ เอาชิ้นกำลังดีนะคะ เครื่องปรุงจะเข้มข้นนิดนึง ต่อมาแล้วก็มาคลุกเข้ากับหมูนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ เจ๊ชอบทำบาร์บีคิวกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ กับข้าวเหนียว นำมาย่างนะคะ หม้อแบบนี้ก็สะดวกดี ไว้คลิปต่อไปเจ๊กุ้งจะแนะนำวิธีทำความสะอาดหม้อ หม้อย่างไฟฟ้านะคะ ย่างอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ เวลาทำความสะอาดมักจะมีปัญหาตรงที่ฝามันนะคะ คลิปต่อไปค่ะ จะทำความสะอาดฝามัน ผักก็หั่นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ตัวหม้อย่างไฟฟ้าเนี่ย เราทำความสะอาดได้แต่ตัวหม้อมันนะคะ แต่ฝามันเนี่ย ต้องมีวิธีทำต่างหากค่ะ ผักหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ผักเราใส่ที่หลังได้เพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ นี่อาหารเย็นของเจ๊ค่ะ ใครมีสูตรเด็ด แชร์ให้เจ๊มั่งนะคะ สูตรเด็ดหมักหมูแชร์ให้มั่งนะคะ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่น มะนาวค่ะ ชอบเผ็ดเพิ่มพริกได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ กระดูกหมูบาร์บีคิวกับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันดีค่ะ เติมแม็กกี้นิดนึงก็จะดีเลยค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมๆนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเจ๊ เราไปดูหมูกันค่ะว่าสุกหรือยัง เกือบแล้วค่ะ จังหวะนี้เราใส่ผักสดได้เลยค่ะ ผักสุกง่าย ใส่ที่หลังได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปเจ๊ เจ๊กุ้งซอยสองฝากคลิปด้วยนะคะ กระดูกหมูย่างบาร์บีคิว คลิปต่อไปจะทำเมนูอะไร ฝากติดตามเจ๊กุ้งด้วยนะคะ อบต่ออีกนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูบาร์บีคิวน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียว ร้อนๆเลยค่ะ ฝากคลิปเจ๊ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ